คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
เป็นหนี้เสร็จปุ๊บ
เป็นนี่ ยัง
เราเป็นคนเอาไปเอาตรงน้ำเนี่ย
อ่า อ่า
ไปจ่ายให้ก่อนที่ยังไม่มีไม่พอจ่าย
ไฮโลใช่ไหม
เราไปจ่ายให้ก่อนใช่แล้วก็ตกลงกันว่า5 ซองเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอะดอกซองหนึ่งนะ
อ่า
ในบ้านก็โดนนะถ้าไปเล่นแล้วไม่มีจ่ายเขาเนี่ย
อ่า ในบ้านก็โดน
ในบ้านก็โดน
เก็บยอด
โดนเหมือนกันผมเนี่ยแหละเป็นคนเก็บเอง
อ่า
แล้วแต่เลยว่ามึงจะไหวแบบไหน
อ่า
มึงไหวแบบไหนถ้ากูเตะเนี่ยมึงไหวไหม
อ่า
กูเตะหรือมึงจะให้กู มะพร้าวหรือมึงจะให้กูอะไร
มะพร้าวมะพร้าวคือแบบไหน
มะพร้าวคือสับหัว
อ่าลองดู
เนี่ยมะพร้าวคือแบบนี้มะพร้าวนี่คือแบบนี้
อันนี้คือมะพร้าว มะพร้าว
อย่าให้ลูกหลานไป
อ่าใช่ใช่
เล่นงานมันนานเลยเนี่ยเสียคนหมด
สวัสดีครับผมเอลมเก้าครับผม
สวัสดีครับผมนุคอไลน์ลาดพร้าวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่โน้ตด้วยครับผม อ่าอันนี้
ทีแรก
รายงานตัวก่อนรายงานตัวก่อน
ผมนุคอไลน์ลาดพร้าวแล้วครับนี่มารายการแรกเลย
อ่า รายการแรกเลยใช่ไหม
รายการแรกเลยมารายการเพื่อน
รายการเพื่อนกันด้วย โหเจอกันนานแล้วนะไม่เจอกันโหเป็น 10 แล้วนะ
เจอนานแล้วไม่นานมากเป็น 10แล้วล่ะ10
อ่า
ตั้งแต่ปีอะไรอะที่ย้ายมาจากธัญญานั่นนะเราเจอกันตอนนั้นใช่แกย้ายจากปทุมกลับมา
โอ้โห ใช่ย้ายจากปทุมมา ใช่ ตอน
เจอกันที่แดน6
แดนหก
ใช่
แดนหกที่บำบัดนี่แม่งคือว่าโอ้โห
สุดยอดแล้วตอนนั้นตอนแกกลับมานี่คือ
สุดยอด ศูนย์รวมของ
ศูนย์รวมวัยรุ่นแล้ว
ศูนย์รวมจิโกเลย
ศูนย์รวมชิโก้แล้วตัวดื้อตัวอะไรเด็กเกขาตัวอยู่แดน6หมด
เด็กเกย์ รวมแดนหก
อยู่แดนเราหมด
และแดนหกนี่ออกไม่ได้
ออกไม่ได้เข้าได้ออกยากมาก
<laughs> เข้าไปออกไม่ได้
ใช่เข้าได้ออกไม่ได้ออกยาก
เออ ตอนนั้นก็เจอกันแดนหกนะ
ใช่เจอกันแดน6
เอาวันนี้เดี๋ยวเรื่องผมเอาไว้ก่อน
เรื่องมึงมา
วันนี้จะมาฟังเรื่องของพี่นุอย่างเดียวเลย
เอาเรื่องผมหมดเลย
พี่นุคอลายลาดพร้าว
ครับเอาเรื่องผม
คือฉายาข้างในเลยนะ
ฉายาคือนุคอลายเลยเขารู้ดี
รู้ดี
ในบำบัดเนี่ยถ้าไม่รู้จักนุคอลายลาดพร้าวนี่ไม่ได้อยู่บำบัดแล้ว
คือมาไม่ถึงบำบัด
มาไม่ถึงบำบัดแล้ว
มาไม่ถึงบำบัด พี่นุคอลายเนี่ยเพิ่งปล่อยมารอบนี้
ใช่ครับปล่อยมาได้เนี่ยเดือนนึงแล้วครับ
เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่ง
โทษเท่าไหร่
โทษ28 ปี 6ครับ
โอ้โห28 ปี 6
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่า28 ปี 6เข้าไปพศอะไร
เข้าไปพศอันเนี้ยผมได้กฎหมายใหม่
อ่า
แต่พศแรกที่ผมอยู่อ่ะยุคที่ดื้อ
อ่า ไม่ ตอน
53บำบัดนะ
อ๋อ53
53ผมเข้า 53ที่ดื้อเลย 53ซัดมา
ที่ดื้อนะ ไม่เข้ารอบที่ปล่อยมาเนี่ย
รอที่ปล่อยมา60
60ปีนี้ปี
ปีนี้ปี65 6 5 ปี
65ก็5 ปี โทษเท่าไหร่นะ
โทษ28 ปี 6
ทำไมถึงปล่อยเร็วอ่ะ
ผมได้กฎหมายใหม่ คือรอบนี้ผมเข้าไปผมไม่ค่อยดื้อ
อ่า ไม่ดื้อ
ผมไม่ค่อยดื้อผมช่วยงานเจ้าที่แต่รอบที่แล้วเนี่ย53ถึง60เนี่ย
ครับ แต่มันก็ปล่อยเร็วไปนะ
ปล่อยเร็วมัน
ไปตัดสินใหม่หรือไง
ตัดสินใหม่
เพราะกฎหมายใหม่มันออกมาเหรอ
ใช่เพราะกฎหมายมันออกมา
โอ้โหเนี่ยครับน้องๆฟังนะ
เราทำตัวแบบว่าดีช่วยเหลือเจ้าที่คือมีโครงการอะไรเราเข้าหมด
ทำตัวดีด้วย อ่า มีโครงการอะไรเข้าหมด
เข้าหมดลูกเสือฝึกอะไรผมเข้าหมดรอบนี้
ไปที่ไปใส่ชุดลูกเสือเหมือนเด็กนักเรียนนะ
ใช่ใช่ผมเข้าหมดก็คือว่ารอบนี้เราอยู่ตัวไง
อ่าอ่า
เราอยู่ตัว ลอง
มีไหมลูกเสือแก่ๆมีไหมไอ้พวกแก่ๆ 60
มีหัวงอกหัวล้านแก่ก็ต้องเอาเพื่อน
เออแก่ก็ต้องเอาใช่ป่ะ
ต้องเอาไม่เอาไม่ได้
เออ ไม่เอาไม่ได้กลับบ้านนะ
ไม่เอาไม่ได้กลับบ้านยุคนี้ไม่เอาไม่ได้กลับบ้านถ้าไม่เอาอะไรเลยไม่ได้กลับบ้าน
เออ ใช่ ใช่มันก็ดูตลกนะแล้วลองขึ้นรูปลูกเสือให้ดูรูปเด็กๆลูกเสือน่ะ
ใช่ โอ้ มีลูกเสือ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอ่าแล้วกลับ
ผมใส่ชุดลูกเสือชุดไอ้นี่เลยผมใส่ไอ้นี่ด้วยไอ้อะไรวะไอ้สวนสนามอ่ะชุดสวนสนามบางขวางด้วย
สวนสนาม ที่ใส่
นี่ผมไปสวนสนามมาเก่งลายพรางมา
อ๋ออ๋อเก่ง
ไปสวนสนามคู่กันเลย
เก่งแล้วพังก่อนปล่อยมารอบเนี้ยนะ
ผมสวนสนามคู่กันเนี่ยโคตรฮาเลยเยี่ยมญาติใกล้ชิดเนี่ยเพื่อจะเอาเยี่ยมญาติใกล้ชิดเราชั้นเลวอ่ะ
เออ เออ
ก็ถ้าเราไม่ฝึกเราก็ไม่ได้เยี่ยมญาติใกล้ชิดไง
อ่า
เราต้องไปฝึกก็
ไปสวนสนาม
ชวนกันไป
โอ้โหนี่เก่งแกเก่งอะไรพังดูเลยนะโอ้ไปสวนสนามมาใช่ไหมเราอ่ะ
เก่งอะไรบ้างด้วยใช่สวนสนามมาด้วยกันเนี่ย
เออ โทษ28 ปี
ใช่
พี่นุติดไปห้า
ติดมา5 ปีกว่า
โอ้ลด 23 ปีเลยนะ
ลดไป23ปี
เพราะว่าได้กฎหมายใหม่ช่วย
ใช่ได้กฎหมายใหม่ช่วยตัดใหม่มา7
อ่า
ปี 12 ใช่แล้วได้อภัย2
โอ้ซิ่งเลยอย่างเงี้ย
ลูก
อืม
จังหวะโควิดไงเขาเลื่อนชั้นเร็ว
อ่า
เลื่อนชั้นให้3 เดือนครั้งเราก็เลยได้ดีหน่อยรอบนี้
ครับ มันมีสิทธิ์จะตัดสินใหม่หมดทุกคนไหมที่เข้าไปแล้วอ่ะ
ดูอยู่ที่พฤติการว่าเราเป็นพ่อค้ารายใหญ่หรือเปล่า
ครับ อ่า
อย่างผมเนี่ยพฤติการมันแค่รายย่อยไม่ใช่รายใหญ่
ครับอ๋อไม่ใช่รายใหญ่
ใช่เพราะผมยาน้อยแต่ยาเป็นโลเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ได้
อ๋อ อ๋อไม่มีสิทธิ์ได้
แต่ถ้ายาแบบเมนน้อยๆเงี้ยก็ยังมีสิทธิ์ได้
ครับ อ๋อมีสิทธิ์ตัดสินใหม่
ใช่มีสิทธิ์แต่สินใหม่เป็นผมเนี่ย
ครับผม
เขาจะ ยกมาอยู่วรรคแรก
อ่า อันนี้ไม่บอกน้องๆก่อนไงเผื่อน้องๆไปขายยาตายเลย
ตายครับตายแน่นอนอย่ายุคนี้อยู่ยากครับ
อย่าไปขายนะไม่ใช่ว่า อยู่ยากมาก
แย่ยากเลยข้างในอย่าเลยครับ
ยากเลยยาเส้นก็ไม่มีดูด
ผมเนี่ยได้ว่าอยู่มา12 แดนในบำบัดเนี่ยผมยังยอมเลย
อ่า <laughs>
เนี่ยผมว่าผมได้อยู่แบบว่า คือไม่ต้องใช้เงินญาติแต่ผมยังยอมเลย
เออ เออ
เนี่ยคือผมยอมไม่ต้องไม่ใครอยู่แล้วบำบัดเนี่ย
คือพี่นุลาดพร้าวนี่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครติดบำบัดเนี่ยไม่เจอพี่นุเนี่ย
ไม่เจอผมไม่รู้จักผมเนี่ยคือว่าเข้าไปไม่ถึงบำบัดแล้วไปไม่ถึงบำบัดแล้วผมกล้าพูดได้เลย
ไป ไปถึงบำบัด <laughs> อ่า
คือเข้าไปเนี่ย
ครับผม
ต้องรู้จักผมเข้าบำบัดเนี่ย
อ่า เดี๋ยวขอเล่าประสบการณ์ ไม่ใช่ที่เข้าไปรอบนี้นะ
เอารอบ53ดีกว่า
รอบ 53
เอารอบ 53เลย
ย้อนไปเป็น12 ปีที่แล้ว
12 ปีที่แล้วเอารอบ53 เลยโทษผมนี่นะ
อ่า
ผมจะเริ่มจากโทษผมก่อน
อ่า อ่า
ผมเข้าไปเนี่ยโทษผมตัดสินมาแค่4 ปี
ตอนนั้นนะ
ใช่แล้วให้ทายว่าผมติดเท่าไหร่
อ่า ติดเท่าไหร่
7 ปี 8
เพราะว่า
ต่อคดีไปเรื่อย
ต่อคดีไปเรื่อยเลย
สุดเอาทุกอย่างเพราะช่วงยุค53นี่มีทุกอย่าง
อืม มีทุกอย่าง
ใช่
อยากฟังจังเลยนะแต่เดี๋ยว
ฮะ มัน
อัน
อัด
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
อ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
ได้อันนี้เก็บไว้ก่อน
ไอ้ที่คือมีทุกอย่างนี่เก็บไว้ก่อน
นะคือ มีทุกอย่างเก็บไว้ก่อน
แล้วมีแบบว่าช่วงไหนอะไรยังไงอ่ะเก็บไว้ก่อน
ใช่
วันนี้จะมาเจาะเรื่อง การพนันในคุกมีอะไรบ้าง
การพนัน การพนันก็มีไฮโล
ไฮโล
มีมวย
มวย
มีไฮโลมีมวยมีบอลโต๊ะบอล
มีโต๊ะบอล
มีโต๊ะบอล
มีไพ่ไหม
และมีไพ่
มีไพ่
ก็มีไพ่ก็ส่วนไพ่
ถั่วเขาเรียกอะไรนะดวด
ถั่ว ดวด
ดวด
มีดวดมีสกา
สกาบักลุกอะไรก็แล้วแต่คือการพนันในคุก
ใช่ คือการพนันในคุกหมด
ไอไฮโลในคุกนี่เขย่าเหมือนกัน
เขย่าเหมือนกันลูก
หน้าเสือเหมือนกัน
หน้าเสือเหมือนกันหมดทำสวยเหมือนหน้าเสือข้างนอกเลย
เออ
จริงหน้าเสือกระดาษจะทำเหมือนหน้าเสือข้างนอกเป๊ะ
ลูกนี่ทำมาจากอะไร
อย่าง ลูกทำมาจากท่อ PVC อ่ะ
ท่อ PVC
ท่อ PVC สีน้ำเงินใช่
สีน้ำเงิน
ตามคน
ไอคนทำก็ทำเก่ง
คนทำก็ทำเก่งก็คือตัด
<laughs> ตัด
แล้วก็เอามาฝนเอาอะไรมา
ฝนให้มันเป็นลูกเต๋า
ใช่เอากระดาษทรายฝนให้มันเป็นลูกเต๋า
แล้วเจาะ
แล้วก็เอามาเจาะเอาสว่านของ
ดอกเล็กอะช่างไม้
ดอกเล็กๆอ่ะทางไม้อ่ะเจาะ แล้วก็แต้มสีเอา
พอเป็นลูกเต๋าเสร็จปุ๊บจาน
จานเราก็จะใช้ อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรฝาไอ้นี่ก่อนฝาไอ้เนี่ย
ฝาสีเหรอ
ไอ้นี่เนี่ยไอ้
สเปรย์
ประกาศดอง
ผักกาดดอง
ประกาศดองเอาประกาศดองครอบ
เห็นเดี๋ยวขึ้นภาพผักกาดดองให้ดูนะ
แล้วกระป๋องประกาศดองอะ
อ้าวกระป๋องผักกาดดองครับผม
เห็นไหมวะเราแกะฝาออกอันนั้นอะ
อันนั้นคือฝาไฮโล
คือฝาไฮโล แล้วก็
ถ้วย
แล้วก็จานไอ้จานข้างล่างเดี๋ยวก็ใช้กระเบื้องเนี่ยเอามาตัด
กระเบื้อง กระเบื้องเนี้ย ตัด แต่กระเบื้องเป็นเงาเงาเนาะกระเบื้องตัด
กระเบื้องเงาหน่อย
พอมีไฮโลแล้วไพ่ก็กระดาษ
กระเบื้องเงา ไพ่ก็กระดาษไพ่ก็กระดาษเนี่ยแต่ก่อนเป็นกองมีกองงานถุง
ตูดถุง กองงานถุง
เอาถุงมาทำ
ครับ
เป็นไพ่เหมือนไพ่ข้างนอกเลย
อ่า
มีแปะไม่มีไพ่ไม่มีก็กลัวเปิดกลัวหลุดเลยเพราะแปะสกอตเทปอย่างดี
อ่า อ่า
ไพ่จะขอบทองเลย ไพ่จะขอบทองเลย
<laughs> ตองห้าเนี่ย
สีทองห้าขอบทองเลยเพื่อน ไพ่จะขอบทองเลย
เออ วันนี้เล่นกันข้างนอกเลยเนี่ย
เล่นอย่างนอกเลย
ม
ได้เสีย
ี ได้เสียเลยใช่ไหม
เพื่อน
ได้เสีย
เนอะ
ที่เยอะสุดเท่าไหร่
เยอะสุดเท่าที่ผมเคยไปเก็บนะ
อ่า
แสนหน่อยๆรายหนึ่งคืนหนึ่งนะ
ได้เสียกันต่อคืนเนี่ยนะ เล่นกัน
ต่อวันหนึ่งอ่ะไม่ต้องคืนเพื่อนแค่
อ๋อ กลางวัน
วันเสาร์ที่กลางวันนะ
อ่า
ตั้งแต่เราลงขังมาเลยนะประมาณเราเริ่มไปเปิด10
อ่า
โมง
ครับ
10 โมงจนเราจะซัดไปถึง บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองเลยเกือบจะกินข้าวเลย
อ่า อ๋อเราเปิด
ใช่
คือคำว่าเราเปิดเนี่ยพี่นุเป็นเจ้าของบ่อน
ใช่ผมเป็นคนเปิด
ออกเป็นคนเก็บ
ผมเป็นคนเก็บเป็นคนต๋องเป็นคนหน้าเสือเป็นคนปล่อยชิป
ต๋อง อ่า ครับ
ก็คือคนเล่นทุกคนเนี่ยต้องมาเบิกชิปที่ผม
ครับผม
อย่างเอสจะมาเล่นผมก็ต้องมาเบิกชิปที่ผมต้องมาชิปที่ผม
ผมจะเล่น อ่า ครับ
อย่างเอสจะเอา5 ซองเอสจะได้ชิปไปแค่4ผมจะดึงไว้1เบิก
อ่า อ่า อ๋อ
5 ซอง
ห้าซอง
ก็จะได้แค่4ผมก็จะเก็บไว้ 1
สี่ซอง อ๋อนั่นคือ
นั่นคือตัดผมเก็บไว้
ตัดยอด
เก็บไว้ตรงเนี้ยเพื่อสำหรับว่าไอ้พวกคนที่เล่นแล้วมันไม่มีจ่าย
อ่า
ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นสำรองให้คนที่เขาเล่นเราได้เนี่ยเราต้องเอาตรงเนี้ยไปจ่ายเขา
อ่า อ่ากันไว้ก่อน
กันไว้ก่อนไม่ให้บ่อนเราเสีย
เอาง่ายๆไอ้ที่เก็บไปนี่คือค่าดูแลบ่อนนั่นแหละ
ค่าดูแลบ่อน
ค่าดูแลบ่อน
ใช่มันเป็นค่าน้ำค่าอะไรของเราใช่ค่าหน้าเสือของเราใช่คือให้คนเล่นมั่นใจ
ค่าหน้าเสือ เคลียร์ทุกคน ใครได้ ให้คนเล่นมั่นใจ
ว่า มาเล่นกับเราเนี่ยได้ตังค์แน่นอน
ได้ตังค์แน่นอน
ใช่เปิดแบบข้างนอกเลย
ทีนี้เราจะมาที่เจาะกันเลยนะ EP นี่นะ ว่าเป็นหนี้ในคุกนะครับ แล้วก็มันเกิดจากอะไรบ้าง การพนันนี้ใช่ไหม
ก็ การพนันถ้าจะแรงที่สุดนะ
อ่า
ที่แรงที่สุดคือไฮโล
ไฮโล
ไฮโลที่แรงสุดแล้วแล้วรองมาจากไฮโลนี่ก็คือบอล
ไฮโล บอล
บอล
อ่า
เนี่ยบอลเนี่ย
เอาแล้วไปฟังผลบอลจากที่ไหนครับ
ฟังผลบอลจากที่ไหนอันนี้มาลงมาฟังตอนเช้าเพราะข้างใน
อ่า ลงมาฟังตอนเช้า <laughs> เออ
เขาจะมีโทรทัศน์อยู่ข้างล่าง
อ่า
เราจะลงมาเช้า
อ่า
เราเข้าได้ตามห้องเจ้าที่อะไรเงี้ยเราลูกน้องเจ้าที่เราก็เปิดข่าวดู
อ่า อ่า อ่า
มันจะมีตัววิ่ง
ตัววิ่ง
ใช่ตัววิ่งผลบอล
ไอ้กระจด
ใช่แล้วก็จด แล้วก่อนมันก็จะมีแบบพวก
อ๋อ หนังสือไหม
ฮะหนังสือ
มันมีหนังสือบอลไหม
มันก็มี แล้วก็มี
บางทีให้เจ้าหน้าที่ถือเข้าให้
ใช่เจ้าที่ถือเข้ามาอะไรเงี้ยมีเข้ามาตรวจผลบอลได้
อ่า อ่า
โปร่งใสผลบอลโปร่งใสหมดทำเหมือนโต๊ะข้างนอกเปียบ
โปร่งใส พอเป็นหนี้เล่นบอลเล่นไฮโลเล่นตะกร้อ
เล่นนะ เป็นหนี้เสร็จปุ๊บ
เป็นหนี้ ยัง
เราเป็นคนเอาไปเอาตรงน้ำเนี่ย
อ่า อ่า
ไปจ่ายให้ก่อนที่ยังไม่มีไม่พอจ่าย
ไฮโลใช่ไหม
เราไปจ่ายให้ก่อนใช่แล้วก็ตกลงกันว่า5 ซองเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอะดอกซองหนึ่งนะ
อ๋อสมมติว่าผมเล่นไฮโลอยู่
ผมแกให้โลอยู่
เฮ้ยนุมีตั๋วให้กู้ให้เพื่อน
อ่า ผมมี
มี
แกเอาเท่าไหร่
ผมเอา5 ซอง
เอา5 ซองอ่ะเอาไป5 ซอง
เอาผมเอามา5 ซอง
อ่า ดอกอาทิตย์ละซอง ถ้าแกยัง
อาทิตย์หนึ่ง 7 วันนี่นะ
ใช่ผมเอาอาทิตย์ละซองพอดอกอาทิตย์ละซอง
อาทิตย์ละซอง
แกมาปิดแกมาปิดหก
อ่าปิดหก
ถ้าแกไม่มีปิดแกก็ส่งดอกอาทิตย์ละซอง
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
คือดอกเนี่ยอาทิตย์ละซอง
เดือนหนึ่งเก็บ4 รอบ
ใช่ก
4 อาทิตย์เดือน
็คือถ้าแกยังไม่มาจ่ายต้นเนี่ยแกก็ต้องส่งดอกผมอาทิตย์ละครั้ง
อ่า
อาทิตย์หนึ่งแกต้องมาให้ผมซองหนึ่ง
ก็คือคนปล่อยกู้
ใช่
คนปล่อยกู้นี่มีเยอะไหมในคุกอ่ะ
เยอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกจิโก้ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่โกส่วนมากก็เป็นแบบว่าเด็กที่ตามเราอะไรเงี้ย
อ่า เด็กบ้าน
ที่ทำกินในตามวงในบ้านมันจะเป็นวงนึกออกปะเราก็จะแบ่งเป็นวงวงนี้มึงทำวงนี้มึงทำ
อ่า อ่า
วงนี้มึงทำวงนี้กูทำ
อ่า
ทำกินทุกวง
อ๋อ
เพื่อที่เอาดอกตรงเนี้ยมาซื้อกับข้าวให้คนในวงที่ญาติไม่มี
วง อ่า อ่า
กิน เราบริหารดูแลกันแบบนี้ในบ้านเรา
คือบ้านหนึ่งกินข้าววงหนึ่งที่กี่คน
ใช่ ก็วงหนึ่งก็ตอนที่เราอยู่ก็ประมาณ7-8 คนต่อวง
7-8 คน
แล้วตอนนั้นบ้านเรามีประมาณเกือบ15 วง
15 วง
แดน6
แดนหก
15 วง
หนึ่งใน15 วงมีผมอยู่ด้วยวงหนึ่ง <laughs> อ่า
มีผมอยู่มีเอสอยู่ด้วยวงหนึ่ง มีเอสกับแวร์อยู่ด้วยวงหนึ่ง
แล้วคนที่ โทษทีนะแบบว่าไม่มี power ปล่อยกู้ได้ไหม
ไม่มี power นี่มันเก็บยากปล่อยไปก็ฟรี
อ๋อ ปล่อยไปก็ฟรี
ฟรีเหมือนเอาบุหรี่ให้เขาไปใช้
จิโกะ <laughs> เออ
ฟรีปล่อยไปก็ฟรีใช้ power มีฟรีหมด
ปล่อยไปก็ฟรี ใช่เขาเอาตั๋วไปกินเปล่า
ใช่ ใช่ตั๋วไปกินเปล่า
อืม
power ไม่มีฟรีหมดมันก็เป็นอย่างเงี้ย
อย่างนี้รายได้เราก็ดี
รายได้เราดี
รายได้เราดีแต่ว่า มันก็ต้องมีรายจ่ายอีก
มันมีรายจ่ายเพราะคนในบ้านเราเยอะ
เยอะ
ใช่แล้วญาติบางคนอ่ะไม่มี
ไม่มี
เราอย่างวงเนี้ยไม่ได้เลยเราก็ต้องเอาตรงเนี้ยที่เราหาไม่ได้เนี่ยเพื่อไปซื้อกับข้าว
ครับ อ่า
วันหนึ่งซื้อกับข้าว30
ให้คนในบ้าน
ถุง
อ่า
แบ่งไปตามวงวง 3 ถุง3
ครับ
ถุง3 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 ถุง
อ่า
กินเหมือนกันหมดแต่วงกินเหมือนกันหมดเนี่ยอยู่
กินเหมือนกันหมด ขาใหญ่ขาเล็กแต่ขออยู่ในบ้านกัน
ขายเล็กขายใหญ่แต่คืออยู่บ้านเดียวกัน
อ่าโอ้งี้ก็รักกันนะ
ใช่
อย่างนี้รักกัน
ใช่
แล้วถ้า
กินเหมือนกัน
ว่ามีอยู่ห้าคนในบ้านมีห้าคน มีตังค์อยู่คนเดียวอ่ะ
มีตังค์อยู่คนเดียว
ก็ต้องเบิกให้เพื่อนในบ้าน
ไอ้คนที่มีตังค์เนี่ย
อ่า
ถ้าไม่คิดอะไรเยอะก็
เบิกให้คนในบ้านกินไป
ใช่ก็บอกให้คนในบ้านกินไป
ถ้ามีตังค์สองคนก็ดีไป
มีตังค์สองคนก็ดีไปใครมีญาติก็ดีไปซื้อของมาก็
อ๋อ
มีส่วนตัวบ้างอะไรเล็กน้อยแล้วก็ซื้อเข้าบ้านส่วนมากก็จะ
อ่า ให้กันในบ้าน
ตัดซื้อเข้าบ้านอย่างญาติมาเยี่ยมเงี้ยฝากตังค์ให้1,000เขาจะตัดเข้าในบ้านละ400
อ่า อ่า อ่า
ตัวเขาจะเก็บไปใช้600อะไรเงี้ยไอ้ 600ที่เขาจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เขา
อ๋อ อ่า
ในบ้านก็โดนนะถ้าไปเล่นแล้วไม่มีจ่ายเขาเนี่ย
อ่า ในบ้านก็โดน
ในบ้านก็โดน
เก็บยอด
เหมือนกันผมเนี่ยแหละเป็นคนเก็บเองเพราะผมไม่ชอบ
ทีนี้เอาเข้าประเด็นหลักกันนะ
อ่า
เล่นไฮโลหรือว่าเล่นการพนันทุกอย่าง
อ่า
ถ้ากู้ไปแล้ว
อ่า
ไม่มีจ่ายพี่นัว
ไม่มีจ่ายก็คือต้องเข้าตู้ล็อกเกอร์
เก็บยอดยังไง
เข้าตู้ล็อกเกอร์อย่างเดียว
ตู้ล็อกเกอร์เล็กไงเข้าไปได้ไง
ไม่ใช่มันตู้ล็อกเกอร์ใช่จะไปซอกตู้ล็อกเกอร์เราก็
ซอกตู้ล็อกเกอร์ อ่าฮะมุมอับมุมอับ
ปิดถูหลบมุมอับหน่อยแล้วแต่เลยว่ามึงจะไหวแบบไหน
อ่า อ่า
มึงไหวแบบไหนถ้ากูเตะเนี่ยมึงไหวไหม
อ่า
กูเตะหรือมึงจะให้กู มะพร้าวหรือมึงจะให้กูอะไร
มะพร้าวมะพร้าวคือแบบไหน
มะพร้าวคือสับหัว
อ่าเอาลองดู
อย่างมะพร้าวนี่คือแบบนี้มะพร้าวนี่คือแบบนี้
อันนี้คือมะพร้าว มะพร้าว
อย่างมะพร้าวนี่
นี่เขาเรียกมะพร้าว
ถ้ามะพร้าวหก
มะพร้าวหก
ถ้ามะพร้าวหก
อ่า
แต่ถ้าเตะหลังเนี่ย3
เตะหลังนี่คือนั่ง
นั่งก่อนหลังเนี่ย3
นั่งเงี้ย เราให้เขาเตะข้างหลัง
ใช่3หน้าอก 2 ถ้าเป็นหน้าอกเนี่ย2
สาม หน้าอกก็อย่างเงี้ย สอง
2ทีเอาให้อยู่
แน่นๆเลยนะ
แน่นๆถ้าหน้าอก 2หลัง3ผมเก็บแบบนี้เลย
อ่า และเก็บหนักที่สุดคืออะไร
เก็บหนักที่สุดก็คือว่าคือแบบ
มีทอยไหมทอย
คือว่าพูดไม่รู้เรื่องก็คือว่ามีก็ต้องมีบ้างเพื่อน
ถั่วดำไหมเย็ดตูดเป็นไงมีไหม
มี มี มี
ใช่เหรอ
มีพวกแล้วพวกนี้แปลกด้วย
อ่า
มาเล่นเพื่อเหมือนยอมอยากโดนด้วย
เฮ้ยผู้ชายนะ
เรื่องจริงเรื่องจริงเพื่อนผมไม่ได้พูดเล่นบางคนมี
เออ
รู้ตัวเองว่าไม่มีอ่ะ
แต่ว่า
เล่นแหละรู้ว่าต้องโดนอะไร
อ่าอ่า อ่า
รู้แล้วว่าต้องโดนอะไรมันรู้ผลลัพธ์ว่าต้องโดนอะไรแต่มันก็ยังเลือกที่จะเล่น
ต้องโดนอะไรแต่ชอบเล่น อยากโดน
อยากโดนจริงๆแล้วอยู่ดีอ่ะกลายไปเอง
<laughs> เออ กลายเป็นกระเทย
ใช่ มีเพื่อนมันมีหลายคน
กายนี่คือว่าแปลงร่างนะ
แปลงร่าง
เป็นกระเทยเลย
เป็นกระเทยไปเลย
อ่า
ใช่คนที่อยู่แดนหกอ่ะเก่าๆอ่ะจะรู้
อ่า ใช่ผมรู้ <laughs> เจอตอนอยู่ด้วยกันก็มีคนหนึ่งกันเนาะ
เออรู้มันเป็นไปเอง ใช่มีคนหนึ่งแต่เราไม่บอกชื่ออ่ะ
อ๋อนี่คือ ไม่บอกชื่อก็คือ
เราไม่บอกชื่อ
ไม่พูดชื่อเขา
ใช่
ก็คือว่าเก็บยอดหนักๆก็คือ
เล่นบอล เล่น
เล่นบอลเล่นไฮโล
บอลใช่
ไม่มีจ่ายปุ๊บก็มะพร้าว
ใช่มะพร้าว
มะพร้าวนี่คือสอกหัวเลย
ใช่ใช่สอกหัวเลย
อ่า
ไม่ปูดก็แตกอ่ะแต่บางทีเออใช่
เตะหน้าอกเตะหลัง เหยียดตูด
นั่นไอ้นี่
ก็คืออัดโทดำนี่แหละ
ใช่ก็คือว่านี่คือแต้มสุดท้ายแล้ว
อัดโทดำ อ่ะแล้วสมมติว่า
คือ
น้องมันไม่ยอมอ่ะ
มันไม่ยอมไม่ได้
เออ
ถ้ามันไม่ยอมก็คือว่าต้องสามอย่างแรกนี้ก่อนมึงจะรับอะไรไหวอ่ะ
อ่า แต่ถ้ารับไม่ไหวก็ต้องโดน
ถ้ามันรับไม่ไหวมึงต้องโดนแล้วโดนเสร็จปุ๊บมึงไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
เออ
คือจบเลย
คือจบเลย
จบเลยเนี่ยกูจบให้เลย
อ่าแต่คือมาส่งยอดเรื่อย
คือเนี่ย ใช่ กูจบให้มึงเลยแต่ถ้ามึงติดใจมึงก็มาบุหรี่ได้ซื้อเสพ
ๆเออ อ่า อ่า
ซื้อเสพเหมือนติดเครื่องอะใช่ไหม
เออ
เออ
เออเออขอโทษทีนะครับอันนี้มันเรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้ เอานี้เป็นเรื่องจริงที่ต้องพูดจะบอกว่า
เรื่องจริง อ่าเรื่องจริง
ให้น้องๆที่แบบว่าญาติที่อยู่ข้างในอ่ะไปบอกลูกบอกหลานนะว่าอย่าไปเล่นเลยกับนั้นมันเป็นอย่างนี้จริงๆใช่
อ่า ครับ อ่า ใช่เดี๋ยวเผื่อไป อาจจะเก่าข้างนอกไปหงอนข้างใน
ใช่ใช่อาจจะแบบว่าโอ้ยรุนแรงอยู่ข้างนอกเข้าไปข้างในไม่ใช่นะครับ
เยอะแยะ เยอะนะ ข้างในเป็นแมวเลย
ข้างในเป็นแมวแล้วครับข้างในเป็นคนอยู่ก่อนครับ
อ่า อ่าคนอันนี้ไม่ได้ว่าตัวเองนะไม่ได้ว่าเพื่อนนะข้างในร้อนแรงข้างนอกเป็นแมวก็มี
ใช่ ใช่
ข้างในเป็นข้างนอกเป็นเสือไปข้างในเป็นแมวก็มี
อืมใช่
อ่ามันก็ไม่เหมือนกันนะ
เป็นอย่างนี้ อย่างอยู่ข้างในร้อนแรงออกมาข้างนอกก็เก็บแดกก็มี
<laughs> ก็มี
พูดตรงตรงตรงเลยภาษาแบบเก็บแดกเลย
เออ ตรงๆอ่าใช่ใช่เราก็
อยู่ข้างในเนี่ยโหตึงจัดเลยอะไรจัดออกมาข้างนอกเก็บแดกเลย
เออตึง อ่า อ่า
มี
ข้างนอกแบบตึงจัดในซอย
เออข้างนอกตึงจัดซอยเข้าไปก็
เข้าไปข้างในโดนเย็ดตูด
เหมือนกันถ้ามันเล่นถ้าติดเล่นจะแบบนี้เหมือนกันสภาพเดียวกันเพื่อน
<laughs> อ่า ก็อันนี้ก็คือเรามาเล่าเนี่ยมันไม่ได้สนุกสนาน
ใช่
เรามาเล่าเตือน
คือเป็น ให้เตือนแบบญาติอ่ะใครที่อยู่ข้างในอ่ะไปเตือนลูกเตือนหลานอะไรที่อยู่ข้างในอ่ะบอกอย่าไปเล่นการพนันแล้วอย่าไปเป็นหนี้เขา
อ่า ครับ
คือเป็นหนี้เขาครั้งเดียวเนี่ยเสียหมดเลย
ครับ
เสียเลยชื่อเสียงที่เราทำมามันจะเสียไปเลยติดถ้าเราติดการพนันเนี่ย
อ่า ครับ
ผมเห็นแล้วเสียหมดทุกคน
เสียหมดทุกคน
เสียหมด
ใช่ข้างในนี่จะเสียเพราะการพนันนะ
จริง เสียเพราะการพนันเลยเพื่อนไม่ได้เสียเพราะอะไรเลยถ้าเราอยู่ไว้เป็นเนี่ยถ้าเราไม่เล่นการพนันไม่อะไรเนี่ย
อืม แล้ว อ่า ครับ
เราอยู่ได้
อ่าสบายสบาย
เราอยู่ได้สบายใช่
ถึงเราไม่มีคนในบ้านเราก็มี แล้วก็เกาะ
ใช่ถึงเราไม่มีเราไม่ต้องอะไรเราไม่ต้อง
อ่าก็เกาะกันกินไปเกาะกลุ่มกันกินไป
ใช่ เออเพราะคนข้างในเนี่ยส่วนมากมันจะรักกัน
แบ่งปันกัน ครับใช่ใช่ใช่ จะรักกัน
ใช่
เหมือนผมอ่ะผมกลับบ้านมาก่อน
ใช่
เพื่อนผมปล่อยมาได้กี่วันละ
สิบผมปล่อยไว้ได้เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าแล้วก็เราก็มาช่วยกัน
ใช่มาช่วยกัน
อ่า มาช่วยกันเอาพี่นุ่มมาไม่ใช่ว่าให้โอกาสกัน
อ่า ใช่ให้โอกาสกันช่วยกัน
อืมช่วยกันเราเพื่อนกัน
ช่วยกันเราเพื่อนกัน
ออกมารอบนี้เลิกทุกอย่างไหม
เลิกทุกอย่าง
พี่นุทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมขายน้ำท่อมอยู่ตรงเหม่งจ่าย
เม่งจ่าย
ขายน้ำท่อมแล้วตอนเนี้ยผมจะบวช
ครับ
แล้วเดี๋ยวออกมาเนี่ยผมจะมาเริ่มทำร้านสัก
บวชวันที่อะไรวันที่หก
วันที่6 พฤศจิก
วันที่หกแถววัชรพล
ใช่ครับวันนี้
วัดอะไรบอกได้ไหม
วัดพระมะล่วงครับ
พรพระร่วงนะครับ
ไปได้เพราะ
อ่า
ไปได้เพื่อนพี่น้องที่เคยอยู่ด้วยกันมา
อ่า
เพราะงานนี้ น่าจะเป็นงานใหญ่
อ่า
เพื่อนๆเราเยอะ
ครับ เก็บยอดเนี่ยเดี๋ยวกลับมาอีกหน่อยนะเอาอีกหน่อยนึง
เอากลับมาหน่อย
เก็บยอดเนี่ยไอคนที่โดนอัดทุน <coughs> เราเลือกหน้าตาไหมมันต้องยังไงไม่ต้องเลือกเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเลือก
คือได้หมด <laughs> เดี๋ยวจะมาเรื่องผู้ชายสวย
ชั่วโมงนั้นมันไม่ต้องเลือก ผู้ชายสวย
ผู้ชายสวย คนที่บอกว่าติดคุก ถึงกึ่นจริงๆอ่ะต้องมองผู้ชายสวย
ใช่อย่างผมเนี่ย
อ่า
<laughs> ต้องอย่างผมเนี่ย
อ่าใช่ ผม
เพราะรูดไปเลย
ไม่คือพี่นุผมหรือใครก็ช่างที่ติดแบบถึงกึ่นอ่ะเราจะมองผู้ชายสวย
ใช่ ใช่มองผู้ชายแบบว่าเข้ามาแบบว่าเฮ้ย
อ่า
มันเริ่มสวยไปแล้วอ่ะ
เริ่มสวย
มันเริ่มมองสวยแล้วคือว่าเราติดเยอะเกินไปแล้ว
แต่คนไม่เข้าใจจะมองว่ามองไงมันสวยวะแสดงว่ายังไม่ถึงแก่น
อ๋อ ไอ้อันนี้ก็คือว่าเขายังติดน้อยอยู่อะไรอยู่ใช่
อายุ ติด
อายุติดยังน้อยอยู่ครับอายุติดน้อยอยู่เพราะเรานี่โลกภายนอกไม่ค่อยได้เจอเลยนานมาก
ยังอยู่ยังน้อยอยู่ ลงมาเคยเจอแต่ผู้ชายนะ
ใช่ตั้งแต่53มาเลย
เอาง่ายๆคือ ถ้าไปอาบน้ำถ้าเห็นตูดผู้ชายด้วยกันเองนี่คือแบบว่าโอ้โห
อ่า โอ้โห มันต้องอาบนานหน่อยต้องอาบนานต้องมาบ่อยๆอาบตรงไหนวะต้องอาบตามเรื่องเลย
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงมันเป็นอาหารตาเพื่อน
จริงจริง ใช่ใช่ยิ่งเด็กใหม่มานะ
ใช่มันเป็นอาหารตาโอ้โหเด็กใหม่ๆมาแล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบยี่
บางทีแล้วเราเด็กในบ้านเราก็แท้แถวบ้านนะเรายังไม่กล้าไปรับเลยเพราะกลัวเด็กไม่กล้าอยู่กับเรา
อ่า เรายังมอง อ่า
กลัวมองเฮ้ยเอาเราไปทำอะไรวะ
ติดคุกจะมองผู้ชายสวยไปแล้วนะ
เราจะให้เด็กในบ้านเราไปรับเราไม่ไปเองเราอยู่
เดี๋ยวจะมาเล่า <coughs> ไอเรื่องมองผู้ชายสวยเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วก็เป็นยังไงถึงเกิดนิสัยนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเรารอ EP ต่อไป
ใช่
เอา EP นี้คือเก็บยอด
เก็บยอด
ในคุกเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
เรื่องการพนันในคุกเป็นแบบนี้
เนี่ยผมได้เตือนไว้เลยว่าถ้าใครที่อยู่ลูกหลานที่อยู่ข้างในเนี่ยเตือนลูกหลานเลยว่าอย่าไปเล่นเลยการพนันน่ะ
อ่า อ่า
ญาติที่เอาตังค์ให้อะเก็บไว้กินเถอะ
อ่า
เชื่อผม
ครับ
เก็บไว้กินเถอะหรือไม่ทำอะไรขายของได้มันมีโอกาสอยู่ข้างในมีโอกาสขายของนะ
ขายของปล่อย
ใช่รู้ญาติเราฝากตังค์ให้เราไปเบิกของมาขายเอามาแปลเป็นบุหรี่แล้วแต่ตอนนี้เขาใช้กาแฟอะไรกันเอาแปลได้หมุนได้เนี่ย
อ่า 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 ใช่ขายของดีกว่าเพราะจิโกะมันกินไม่จ่ายก็เสีย
ใช่ ใช่กินไม่จ่ายก็เสียโอ้โหกินไม่จ่ายโอ้โหอะไรตัวสักลายมาเต็มตัวเลย
ไม่ใช่ เออ เออเงี้ย
แดกไม่จ่ายแดกไม่จ่ายพูดแบบหยาบเลย
เป็นพ่อค้าดีกว่า
เนี่ยเป็นพ่อค้าดีกว่า
ถ้าใครมีลูกมีหลานที่ติดคุกนะ
ใช่แนะนำ สนับสนุนลูกหลานทางนี้ดีกว่าอย่าให้ลูกหลานไปเล่นงานมันนานเลยเนี่ยเสียคนหมด
ที่ติดคุก อ่าใช่ใช่ อันนี้เราพูดถึงลูกหลานที่ติดคุกอยู่นะไม่ใช่ว่าพูดโดยรวมคนข้างนอก
ใช่อันนี้ที่พูดถึง ไม่พูดลงนอกคือว่า
อ่า
พูดถึงเนี่ยลูกหลานน่ะ
ใครที่ติดคุกอยู่
ใครที่ติดคุกอยู่อ่ะให้ไปเตือนลูกเตือนหลานว่า
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อย่าไปเล่นอย่าไปอะไรเลยข้างในมันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะมันเป็นวัฏจักร
อ่า เสียคนด้วย
ใช่มันเป็นวัฏจักรของคนคุกไง
บางคนโดนสาปเขาเรียกโดนสาปนะ
ใช่บางคนโดนสาปเลย
โดนสาป
บางคนโดนสาปอ่ะ
ออกมาข้างนอกก็
ออกมาข้างนอกก็มองหน้าใครไม่
เขาก็จำกันได้อยู่เออใช่
จำได้เห็นหน้าได้โอ้ยโอ้ยนี่แม่งนี่มาโดนมานี่หว่าเหี้ย
โดนมา <laughs> ใบแดงเลย
ใช่ใบแดงเขาเรียกใบแดง
บางคนโดนกระทืบยัดท่อเงี้ย
โอ้ย
รูเล็กๆกระทืบต้องลงร่องอ่ะ
โอ้โหทืบ ลงทืบย่ำลงไปเลยอะลงอ่าง
อ่า ย่ำลงไปเลย
น้ำเนี่ย
อ่ามันก็หลายรูปแบบ
ใช่มันหลายรูปแบบ
บางคนโดนกระทืบโดนแทงตาบอดก็มี
มี
แทงปากฉีก
ผมนี่ก็รอดมาหลายงานแล้ว
บางคนแดนโดนเอ็นนี่แขนรีบเลยนะ
ใบพัดลมเนี่ยฟันแบบ
โดนฟัน
เพื่อนผมนี่นิ้วแบบขาดเลยแต่เราไม่ไปพูดถึงนี่มันผ่าน
อ่าใช่ ที่เรา EP ผมเนี่ยเล่าผมไม่ค่อยอยากเน้นความรุนแรงมากเพราะว่าเราออกมาอยู่ข้างนอกแล้วกลัวเล่าไปไปกระทบกระเทือน
อืม ใช่ ใช่กระทบกระเทือน
เพื่อนฝูงที่ดีกันแล้วอะไรเงี้ย
ที่ดีกันแล้วมันเป็นไอตอนนั้นช่วงนั้นอ่ะ มันเป็นวัยรุ่นของเรา
ครับ
มันเลือดร้อนมันช่วงเลือดร้อนแต่ตอนนี้มันเรากลับมาดีกันหมดแล้ว
กลับมาดีกันหมดแล้ว
อย่างสังคมคนคุกที่เรา
อายุมากด้วย
ติดกันอะที่เราเคยตีกันมาเนี่ยตอนนี้เรากลับมาช่วยเหลือกันหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ข้างนอกเนี่ยตอนนี้เรากลับมาช่วยเหลือ support ทุกอย่าง
อ่า
เนี่ยผมออกมาทีหลังผมก็ได้เพื่อนช่วยด้วย
ใช่ได้เพื่อนช่วยพยุงกันไป
ใช่เพื่อยุงกันไป
ก็เหมือนในบ้านด้วยกัน
ใช่เหมือนในบ้านเรากันแหละ
ตอนนั้นอยู่บ้านเรานี่ก็จะ โอ้หลายบางอยู่นะ
โอ้โหอะไรบ้างนะ
หลายบางอยู่รวมกัน
บางซื่อลาดพร้าว
อ่า
ร่มเกล้า
ร่มเกล้าบางเขนห้วยขวาง
นวมินทร์โอ้โหบางกะปิ
ยานนาวาก็ยังมาอยู่ด้วยกัน
นวาก็มีอยู่ด้วยกันเนี่ย
ก็มีอยู่ด้วยกันหมดนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปแล้ว
เป็นยุคเป็นสมัยก็คือว่า
อ่า
เราไม่เรียกบางเราเรียกเพื่อน
มานั่ง เรียกเพื่อนใช่ไม่แบ่งฝั่งไม่อะไร
เราเรียกเพื่อน เราไม่แบ่งฝั่งไม่แบ่งพรรคไม่แบ่งพวก
ใช่ใช่ อันนี้คือพระนครทั้งหมดเลย
อันนี้คือพระนครมันทั้งหมดเลยเราอยู่พระนครด้วยกันทั้งหมด
ทั้งหมดเลย พระนครทั้งหมด โอเคครับผม EP นี้ก็ พอรู้เรื่อง
พอรู้เรื่องพอ
นิดหน่อยเดี๋ยวติดตาม EP หน้า
เดี๋ยวติดตาม EP หน้าจะมี
อ่า
แบบว่าเริ่มจะมองผู้ชายสวยอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยู่แบบ
อ่า
มานานแล้วอะไรเงี้ยมองผู้ชายสวยต้องอยู่แบบนานขนาดไหนอะไรยังไง
อ่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปติดตาม EP หน้า
EP หน้าวันนี้
เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเพราะผมเนี่ย เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในคุกเนี่ยครึ่งชีวิตแล้ว ครึ่งชีวิตแล้ว
<laughs> เอาง่ายๆชีวิตวัยรุ่นใช้แม่งในคุกอย่างเดียว
ไม่ได้ผมใช้ในคุกอย่างเดียวผมไม่เคยได้ใช้ข้างนอกเลย
อ่า อ่า
ส่วนมากเด็กที่รู้จักผมเนี่ยก็จะรู้จักข้างในหมด
อืม อ่าใช่
เด็กสมัยนี้โตขึ้นมา
อย่างเรารู้จักกันข้างในเลยนะ
ใช่
เราออกมาเป็นเพื่อนกันข้างนอกอีก
ใช่ออกไปเพื่อนข้างนอก
มันมาก EP นี้
ใช่
เดี๋ยว EP ต่อไปจะมันกว่านี้อีกหยดนะ
เดี๋ยว EP ต่อไปประมาณนี้มันจะเริ่มมองผู้ชายสวยขึ้นมามันต้องอยู่กี่ปีขึ้นไป
ใช่
เดี๋ยวเราไปติดตาม
โอเคครับผม
โอเค
EP นี้ผมกับพี่นุลาดพร้าวก็ไลน์เพียงแค่นี้ฝากติดตาม
ครับ
Facebook ชื่ออะไร
ฝากติดตาม Facebook นุคอไลน์ด้วยครับเดี๋ยวผมจะขายน้ำกระท่อมครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดร้านสักอะไรอย่างเงี้ย
นุคอไลน์ อ่า
ช่วยกันดันหน่อยเพราะผมก็เพิ่งออกมา
ครับผม
รอบนี้ก็จะขอข่าวแล้ว
ให้โอกาสกัน ขาวๆแล้วนะ
หมดแล้วไม่พอแล้วชีวิต
ข้างในเหลืองนี่เราอ่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่
พูด
ไม่ใช่
สายเหลืองสายเหลือง
อ๋อสายเหลือง
ประธานสายเขาเรียกประธานสาย
ประธานสายลาดพร้าว
ผมนี่เขาเรียกประธานสายเลย
โอเคครับผมครับ EP นี้ละจบเพียงนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับพี่นุขอบคุณครับครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
เกเรพวกกูเข้าใจพวกกูไม่เก่งพวกมึงไม่ต้องทะเบพวกกูไม่เล็กกูไม่เสียเวลาพวกน่ารำคาญไม่คุยกับเด็ก